สวัสดีครับก็จะขอนำท่าน เข้าสู่บรรยากาศ ของความร่มรื่นร่มเย็นนะครับนั่นก็จะพาท่านไปที่ เขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เราจะไปเที่ยวที่เขาวงกต สำหรับท่านที่จะเดินทาง ไปท่องเที่ยวจุดตรงนี้นะครับท่านสามารถใช้ เส้นทาง ของถนนธนรัตน์นะครับมุ่งสู่วนอุทยานขึ้นเขาใหญ่ด้านซ้ายมือก็จะมีทางเลี้ยวซ้ายเข้ามาซึ่งไม่ไกลมากนักก็จะเจอนะครับ เขาวงกต ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ เมื่อท่านมาถึงนะท่านจะต้องผ่านตรงนี้ครับ พระ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ผ่านมาสักติดกันนะครับท่านก็จะเจอพิชญ์เขาวงกต เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในแล้วก็ จะหาที่จอดรถ จะได้เข้าไปชม เขาวงกตกัน อันนี้เป็นทางเข้านะครับสำหรับทางเข้า ที่จอดรถสะดวกสบาย ตอนนี้เรามาช่วงเช้า อาจจะยังไม่มีคนนะครับ สำหรับ พิชญ์เขาวงกตนะครับ ก็ ค่าใช้จ่ายในการเข้าชมนะครับหรือก็ไปเดิน นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อท่าน ท่านก็จะสามารถเดินเข้าไป นะครับ เที่ยวชมแล้วก็ไป เดินลัดเลาะ ว่าทางเข้าทางออกเป็นอย่างไรบ้าง นะครับสามารถออกมาได้ไหม เดี๋ยวเรา จะ เข้าไป ใน วงเวียนของเขาวงกต ไปเราไปกันเลย นี่ครับผู้ร่วมทางของเราที่จะไปพิสูจน์ เตรียมพร้อม นะครับที่จะเดินทาง เอาเรา ลุยกันเลยครับ นี่เนียว อยู่ทางไหน อุ้ย ไปทางไหนกันเนี่ยครับ หายไปแล้ว โอ้โห อ้าวทะลุออกมาทางนี้ครับ อ้าว อ้าวเจอแล้วครับ เดินมาทางนี้ออกมาทางไหนนี่
ไม่รู้ออกทางเก่า
เหรอ นี่ตรงนี้ถ่ายแล้วเหรอรูปอะ มุมถ่ายรูปที่สวยงั้นเลย
ไหนแม่หน่อย
อ้าวเราเจอสะพานสีเหลืองแล้วครับ
พ่อเจอสะพานสีเหลืองแม่เราไม่เจอ
อ้าว สะพานสีเหลืองครับ Emergency Exit โอ้นี่เข้าป่าป่าไทรแล้วเนี่ย ทางไหนเนี่ย
ออกไม่ได้
ฮะ อ้าวเจอแล้ว
ออกไม่ได้
ฮะ ยังออกไม่ได้อีกเหรอ
ตัน
อ้าว แล้วเราเข้าทางไหนอ่ะ
ตันครับ ออกไม่ได้ค่ะ
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้
โอ้ตายแล้ว วนในเขาวงกต
ตัน ใช่ตันตึ๊บตึ๊บ
เอาไปไปทางไหนต่อ
ที่เดิม เราจะต้อง
กลับไปที่เดิมอ่ะ
นี่เราจะต้องมาทางนี้เพื่อเราจะได้เจอสะพานเหลือง เราจะต้องขึ้นสะพานเหลืองให้ได้ดิ
ขึ้นยังสะพานนะ
ยังไงเราหาทางไปสะพานนี่ไงเราเจอแล้ว ใช่เปล่าไม่ใช่อีก
โอ้ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆหลวงพ่อทวดเนี่ยเนี่ย เอาแล้ววะ นี่นิวเจอ ฟาร์มไก่แล้ว เอ้า โอ้ย ขึ้นได้เจอไหม ฮะ โอ้โห เฮ้ย เจอยังสะพานนะ โอ้โห เฮ้ย มันจะวนมาที่เดิมเปล่า
เขาวงกตเนี้ย
โอ้โห อ่า เมื่อกี้เรา เราก็ เอาเมื่อกี้ไม่ใช่เดินมาที่นี่ว่ะ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายแม่ขึ้นหน่อย
ขึ้นไป
เส้นเปียกแล้ว
โอ้มุมสูงมุมสูง โอ้
ทันไหมทันไหม ไม่ได้เอาไอ้นี่มา ตั้ง
โอ้โหหลายมุมมากเลยตอนนี้ วนไปวนมา เดี๋ยวเราไปทางนี้ เด็กๆมีลูกมีหลานนะครับมาเล่นได้ที่เขาวงกต ปากช่องเขาใหญ่ สนุกดี เดินไปไม่รู้จะไปทางไหน วนไปอ้าว เจอกันอ้าวนี่หมีหมี
เราเราผิดทาง
ฮะ เอาพี่ทางอีกแล้ว ตายแล้ว
เอามา
ทำไง
ทางตามมากล้องเตือนหน่อย
ไป เดินมาไปนี้อ่ะ
หมีบอกหมีอุตส่าห์ขวางไว้ให้ละ
นี่มันต้องเลือกหลายหลายมุมเลย เอาไงนี่นิวไปทางไหน
ตามแม่ไป
พาแม่ไปเหรออุ้ย เออ มันจะออกได้ไหม
หลงเหรอ
ลงอีกแล้วเหรอ
ไหนให้หน่อย ต้องทางนี้เปล่า จะได้เห็นว่าหลงทาง อุ้ยรถแม่
หนูหันมาหน่อย โอเคลุยต่อ อ้าวเจอดอกไม้ ซ้ายหรือขวาไปขวาอย่างเดียวอ่ะเอา ไปซ้าย วิมีผึ้งปะเนี่ย ต้องมีรังผึ้งแน่เลย อ้าว เจอสะพานนี้อีกแล้วครับ อ้าว เนี่ยจะเราต้องขึ้นสะพานไหม มันจะเป็นทางออกนะถ้าขึ้นไปอ่ะ
ขึ้นสิเราไม่ออกเหรอ
มันออกทางโน้นมันไม่ออกทางนี้นะ
ไม่นี่ไง
อ่ะไปทีนี้ขึ้นไปดูดิ ขึ้นไปดูก่อน
มันก็จะทางนี้ไง
นี่ไง ก็จะออกมาทางเดิมนี่ไง
เนี่ยก็จะได้มุมนี้สวยๆทำแบบมุม
ตอนนี้หลงทางแล้วครับต้องกลับมาที่เดิม กลับมาทางที่หลงทางอีกแล้ว หลงทางอีกแล้ว
หลงทาง
อ่านี่ทางซ้ายนี่ ซ้ายนี่ซ้ายนี่ โอเคไหม นี่ทางนี้แหละถูกแน่นอน
เพราะเราออกมาทางที่เขาเข้า
<laughs> เฮ้ย อ้าว หลงทางอีกแล้วครับท่านกลับไปที่เดิมครับ ผิดผิด
ใครบอกให้เชื่อคุณพ่อเนี่ย โอเคเลยวงเวียน
ฮะ
วงเวียน
กลับกลับกลับที่เดิม ไม่ถูก
วงเวียนเลยอะ
โผล่มาเจอเนี่ย
บอกแล้วไง เจเลย เราจะออกทางที่เขาเข้า
ไม่เมื่อกี้เนี่ยมันมีทางฉลับอยู่ เห็นปะนั่นเนี่ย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  ขวาขวา เออ นี่ โอ้ ได้เหงื่อแต่เช้าเลยครับ วันนี้เรามาเดินเขาวงกต ทำไมดีนิว
ครับ
ดูก็จะหาทางออกได้หรือเปล่า
ตัวคนก็เหรอครับ รักนั่งจุ๊บจุ๊บ
อ้าวเราก็มาเจอ มุมนี้อีกแล้ว เข้ามิกกี้เมาส์ออกทางยีราฟนะ ไปเราเดินทางต่อ เข้าไป โอ้ย เหนื่อยอ้าว เฮ้ยทางนี้ไม่น่าใช่มั้ง อ่ะ เอาลองดูซ้ายกับขวาจะไปไหน ผิดไหม อ่าเจอมนุษย์ เจอทางออกไหม
เดินตามแม่
เดินตามแม่มาไม่กัดอ่ะ เฮ้ยนี่ทางออกอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไปได้ปะล่ะ
ใกล้แล้วอ่ะ จะเจอแล้วแต่ว่ามันจะอยู่ทางไหนแค่นั้นนะ ครับ ว่าไงเจอไหมทางออกอ่ะ เว้ย
เข้าเห็นไหม เข้าทางออกออกทางเข้า
โอ้ย
เข้ายากปะคะ
ครับนิดหน่อยครับ ยังเดินไม่ครบเลย หลงไปหลงมาอยู่
ที่จำนะ
อ้าวเราก็เจอทางออกแล้วครับ